สวมชีพผคมค้อม ศิระน้อมบังคมคัน ถวายพรองค์ราชัน พระมิ่งขวัญของปวงชน ราชกิจถ้าหนักยิ่ง ประจักษ์จริงทุกแห่งหน ราษฎรซึ้งกระมล พระภูมิพล พระกรุณา น้ำพระทัยบริสุทธิ์ เปรียบประดุจน้ำจากฟ้า ห่วงใยเหล่าประชา พระเมตตาพระค้ำจุน เฉลิมชนมพรรษา พระราชาผู้เอื้อหนุน สายพระเนตรเกื้อการุณ แสนอบอุ่นเป็นบุญไทย ขอทรงพระสำราญ หมู่ภัยพานไม่ไกลใกล้ ทีคายุยาวไกล ลั่นคล้องชัยประโคมชน เทพไทยพระไตรรัตน์ พรพิพัฒน์ดลดาลผล โอบองค์พระทรงพล นพปฎลสวัสดิ์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร คณาจารย์ พนักงาน และนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ